โอ้โอ สวัสดีครับ ตาเอ๋ อยู่ในห้องนอนนะสิมันก็เลยมืดน่ะ ไฮสวัสดีคุณสาลี่ มีคนพิมพ์ว่าต้านะคุณขึ้นมาไฮพี่ต้าเหรอ คิดถึงจัง เนาะรู้สึกไม่ได้เจอกันนานแล้ว ไม่อยากเข้า จี เอ็ม นะซิสคืออะไรอะ ขายเมืองหล่อครับใช่ครับ โย่ แต่นี่คือสเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับเมืองอเล็กงัด อ่ะสวัสดีเป็นไง Hi
เอกลักษณ์ส้มฉุนคือ มันจะเป็น
กำลัง หาอะไรดูแก้เบื่ออยู่เพราะวันนี้อยู่บ้านคนเดียวเหงามากไม่เคยมาร์กที่ตัวจริงป่ะหรือตัวปลอม น่าจะตัวจริงนะสวัสดีมาร์ก นอนแดกบ้านไหนเมืองกูตื่นแล้วค่ะกูตื่นนานแล้วค่ะอันนี้คือ เป็นแบบว่า ใช้ชีวิตเนาะคือวันนี้เป็นวันขี้เกียจเป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะ ไปเที่ยวกันไหมล่ะวันไหนดีไปเที่ยวกันไหมล่ะคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ยเหงานะเนี่ยไม่ได้เจอกันนานละ หน้าเหมือนพี่เพิร์ดเลยค่ะ มีคนบอกเยอะเลยครับว่าหน้าเหมือนคนชื่อเพิร์ด ดีเนาะเขาหล่อนะคนชื่อเพิร์ดอะ เขาเหมือนเขาก็ดี ที่รักฉันคิดถึงคุณคิดถึงเหมือนกันจ้า หัดออกไปหัดไปออกกำลังกายบ้าง โอ้โหใครจะเหมือนมึงล่ะออกตีกอล์ฟทั้งวัน ตี ตีกะเอาโล่เอาถ้วยคือกินข้าวทุกวันนี้ไม่กินในจานเลยกินในถ้วยรางวัลโอ้โหกินยังกับไม่ใช่กินอะไรนะตียังกับเป็นโปรกอล์ฟปะโถ เป็นคนประเภทไหนอะคือคิดถึงมนุษย์วันหนึ่งเดือนหนึ่งมีสามสิบวันตีกอล์ฟไปสามสิบสองวันถ้วน บ้าปะ เพี้ยนเพี้ยนนะคะ เหงามากจริงๆเขาอะไรอะจริงๆเขาหล่อมากแต่ผมใช่ไหมใช่ไหมตีเพิร์ดด้วยกูก็มันจะไปแข่งนี่เป็นไงล่ะ นักกอล์ฟทีมชาติ อันนี้คือความจริงปะนี่คือจะไปแข่งจริงปะ เท่ ออกกำลังกายวิ่งวิ่งเตะบอลจะได้ไม่เป็นลม คือมันเหนื่อยเกินเตะบอลอะไม่ไหวหรอก ตีกันเลยชอบอ้าว ทำไมอะจริงๆถึงซ้อมเยอะไงป๊าด รอดูรอดู เฮ้ยคนเรา เลิศเนาะคือจริงๆตีเป็นเรื่องสนุกก็ได้แต่ว่าต้องตีเป็นกีฬาแบบตีแข่งขันคือชีวิตคือถ้าไม่ได้แข่งนี่คือมัน ไม่ชนะสักเรื่องหนึ่งนี่คือจะเป็นอะไรไหมทำไมต้องเอาชนะทุกเรื่องทำไมต้องแข่งตลอดมันทำไมนัก โอ้ยแสงมืด เฮ้ย เหงามากวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยแม้แต่ม้ายังทิ้งเพิดไป มาออกไปข้างนอกทิ้งเพิดไปคนเดียวนี่ล่ะนักแข่งกอล์ฟทีมชาติรอเลยเพิร์ดเพื่อนแกจะเป็นนักกีฬาทีมชาติทุก แพ้ไม่ได้ดินี่ ก็จะรอดูก็คือถ้าแพ้ก็ไม่ต้องกลับมาเจอกันอีกชีวิตนี้ เพราะเราดีที่สุดในโลกถูกไม่มีใครดีเท่ามันละโลกเนี่ย สวัสดีผักบุ้ง โอ้ยเขาเจาะอะไรกันตอนนี้ นี่มันกี่โมงแล้วเพิ่งจะสามเมื่อกี้ไปกินข้าวกลางวันไปทุกคนเป็นข้าวกับน้ำพริกแล้วก็ปลาทูแล้วก็ไข่ต้มอร่อยมาก เพื่อเพื่อนแพ้บ่ได้ถูกเพื่อแม่แพ้ไม่ได้ มาร์คมันดูนานแหละ คือมัน แอบชอบเลยละตอนนี้ไปซ้อมละ bye bye นะ ไว้นัดกันเถอะสักวันหนึ่งอะ รู้สึกไม่ได้เจอมึงนานเกินไปละ bye bye จ้า สวัสดีทุกคน โอ้ยคันตาอะไรเข้าตา หายแล้ว ตีกอล์ฟกับเพิร์ดไม่ตีเพิร์ดที่สนามบอลใช่ทุกคนใช้ความรุนแรงเพิร์ดโดนมันสอบทุกวันเลย คือจริงๆที่นอนอยู่ตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะคือบาดเจ็บจากการโดนมันตีค่ะ นัดไปตีกอล์ฟ เฮ้ย มีหนวดด้วยวันนี้ไม่ได้โกนหนวดเพราะว่าอยู่บ้าน ปิดไว้ สวัสดีที่รักสบายดีไหมสบายดีจ้า เลยเหรออะไรอ่ะเมื่อกี้ไปพูดอะไรมาจำไม่ได้แล้ว เมื่อคืนบัม ดี เอ็ม มาด้วยทุกคน ดีมาถามว่าเพื่อทำผมสีอะไร เพื่อเลยบอกไปว่าจริงๆนี่คือไม่ได้ทำนะ นี่สีธรรมชาตินะ คือเกิดมาก็สีนี้เลยผมอะ หนูขึ้นไปพัดเต็มตัวคือเอางี้คือเพิร์ก็เป็นมนุษย์ คือคือคน คือเพิร์มีหนวด ใช่ <laughs> เพิร์เป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะ แต่จริงๆดาราเขาไม่มีหนวดกันนะจริงๆแล้ว ห้ามมีนะคะ วันนี้ตอนบ่ายจ้าสวัสดีจ้า ดาราสาวท่านหนึ่งไลฟ์สดเพ้อเหงาอยู่บ้านคนเดียวจริง แม้แต่ม้ายังไม่อยู่เลยอะอะไรนี้เป็นความจริงบ้าง <laughs> พูดไปเรื่อยไม่มีอะไรจริงเลยสักอย่าง ไว้ไว้มีหนวดเด็กสาวจะอยู่ยังไงโอ้ยไม่เอามันเขินอะ เอามือปิดไว้แล้วกันนะ คืออย่างนี้ คือเพิร์ก็คน นึกออกไหมคือเพิร์ก็เป็นมนุษย์ ขาเขอขาเขอหนวดเนิร์ดอะไรมนุษย์มันต้องมีบ้างขนน่ะ คือ ไม่ใช่ปลาโลมา คือนี่ไม่ใช่ ปลาไหลเนี่ยไหมที่จะตัวลื่นปืดอ่ะ คือคนเราก็คือต้องมี จุดบกพร่องของมนุษย์บ้าง สวัสดีอาราวี ดาราไม่มีสิวจริงดาราห้ามมีสิวดาราไม่มีสิวดาราไม่มีหนวดด้วยแล้วก็ไม่มีเหงื่อดาราไม่มีสามอย่างนี้ อีกอย่างคือดาราไม่ฉี่นะรู้ยัง ดาราเขาไม่ฉี่กันนะ คือเฮ้ยอันนี้เป็นความรู้เมื่อกี้มาร์กออกไปแล้วจริงๆถ้าเกิดว่ามันยังอยู่จะให้จะให้แบบ มาร์คช่วยการันตีเพราะเขาก็เป็นดาราเบอร์ใหญ่อยู่เนอะมันก็จะให้เขาการันตีว่าจริงๆดาราไม่มีหนวดนะคะดาราไม่มีหนวดไม่มีเหงื่อไม่มีฉี่ ดารามีอะไรบ้าง คือดาราต้องมีสปอตไลท์จริงๆแล้วส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น วี่ยังอยู่ปะ อ้าวไม่อยู่แล้วอะเมื่อกี้จะชวนวี่ขึ้นมาซะหน่อย Where are you? I'm in my bedroom right now. I'm like laying on my bed. Enjoy my day. คิดถึงนะเนี่ยไม่เจอกันนานแล้ว ตอนนี้รู้สึกเหงาเหงาหน่อยหน่อยยมยมอะ มีใจเป็นดาราได้ปะก็ได้อยู่ก็ลองดูก็ได้ไหม คือที่ซูมกล้องใกล้ๆไม่ใช่หรอเพราะว่ามันจะเห็นหนวดค่ะ คือต้องเอามือปิดไว้อย่างนี้ตลอดเวลา มากๆอะไรคือมากๆอ๋อ คิดถึงอะไม่เจอนานจริงไม่เจอนานแล้วทุกคนเลย เฮ้ย เหงาอะ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะออกไปเที่ยวแต่ว่าไม่มีใครว่างเลยสักคนเพื่อนไม่มีใครว่างเลย วันนี้มีโทรหาโทรหาไมเวิลด์แล้วหนึ่ง ไมเวิลด์อยู่บ้านเพื่อน โทรหามิวนิก มิวไม่อยู่ นี่มิวไปออกกำลังกาย เอมาร์กยังไม่ได้โทรเพราะว่าคิดว่าน่าจะไม่ว่าง ส่วนอาราวีวันนี้ก็ต้องไปขายของ ก็เลยไม่มีเพื่อนวันนี้อ๋อโทรหาเพื่อนอีกคนเพื่อนที่มอคนหนึ่งครับชื่ออีฟเป็นเพื่อนสนิท อีฟก็บอกว่า เอ่อ มีนัดแล้วก็คือวันนี้ไม่มีใครเลยแม้แต่มาก็ไม่อยู่ก็เลยไม่มีใครไปด้วย เจอใครมั่งเจอใครมั่งแปลว่าอะไรอ่ะ ทำไมไม่ไปขายกับเพื่อนเพื่อผัดกันเข้าไงวันละก็คนละสามวันสองวันต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยไม่ได้เข้าทุกวันครับ เพื่อเข้าแค่วันธรรมดา Can you speak a little bit of English? Yeah, I can. You know what? I, I, I think after I graduated from from my college, I think my English have been kind of like uh my English is getting worse and worse because you know like when we go to college, I have to learn English, I have to do the lecture, do my assignment in English. But after I graduated, I, I, I didn't have that much opportunity to speak English. So I think that's the reason why my grammatical error and, and my English is quite, you know, getting worse and worse. พอเข้าแต่วันธรรมดาพี่ไม่มีสิทธิ์ได้เจอเลยเศร้าน้อยอ่ะ ลาไหมลองลางานดู คือบางทีก็แลกวันกับเพื่อนอะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยวันนี้ไม่ว่างขับกันสลับกันอะไรเงี้ย แค่ขับรถไปกินยำเจ็ดสิบกว่าโลก็ใกล้ๆไปหยุดยาไม่มียำขายถูกถูกถูกจริงๆก็ใกล้นิดเดียว อุ้ย เมื่อวานมีเมนูใหม่ที่แบบคือเพิ่งลองทำใช่ป่ะแบบให้เชฟช่วยทำอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบพี่พนักงานช่วยทำด้วยอะไรเงี้ยเอ่อ แล้วก็เลยลองเอาให้ลูกค้าชิม แบบให้เขาชิมฟรีๆแบบเออช่วยชิมหน่อยได้ไหมมันอร่อยไหมเนี่ยเขาบอกเอ้ยอร่อยดีนะแต่มันแบบแบบเป็นแบบไม่เผ็ดอะไรเงี้ยมันเป็นแบบแมงกะพรุนเว้ยเอาไปลวกใช่ป่ะแล้วก็ใส่ซอสแบบ ใส่ใส่มิโซะ extract อะ แล้วก็ พวกซอสญี่ปุ่นอะไรคือแบบเป็นเป็นสูตรของเขาอะไรเงี้ยมันอร่อยมากเว้ยแต่มันเป็นแบบไม่เผ็ดอะเป็นเหมือนแมงกะพรุนเหมือนเหมือนพวกเครื่องเคียงในร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ใช่ แล้วมาก็เลยบอกว่าอุ๊ยอันนี้ต้องให้คนชื่อโพล่ากินเพราะไม่เผ็ด อ้าวปิ๊งสวัสดี มันเหงาใจอ่ะ ไม่เลยคุยด้วยอ่ะน้อยอ่ะ อยากออกไปเที่ยวมากแต่ไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ อ่าเรากินแล้วเออเออไว้ไว้ว่าลองนะ แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขายอย่างจริงจังอะไรแต่ว่าแบบ อาจจะต้องบอกเชฟว่าเมนูที่เพิร์ดบอก วันนี้ขายเสื้อสองทุ่มซื้อไหม อุ้ย ทำไมต้องรีบขายตอนนี้อะปิงคือ คือสามารถสามารถ เลื่อนไปเป็นวันที่ห้าได้ไหมอันนี้จริงจังนะเนี่ยคือจะขายกับใครคือถ้ามึงขายที่บ้านแบบมึงเลื่อนไปวันที่ห้าได้ไหม เพราะว่าเพราะว่าวันที่ห้า กูนัดเพื่อนกูเว้ยพวกพวกนิวชุนที่มึงเคยเห็นนั่นแหละมีกูมีนิวชุนแล้วก็มีแก๊งแก๊งที่เคยไลฟ์ขายเสื้อกันใช่ป่ะแล้วก็จะชวนเจ้ไปไลฟ์ด้วย จะชวนยายมิวน่ะไปไลฟ์ขายด้วยซึ่งมิวก็ตอบตกลงตกปากรับคำแล้วเรียบร้อยก็เลยคิดว่าถ้ามึงมาด้วยได้ก็ก็แบบว่า จะเยี่ยมยอดมากอะไรเงี้ยมาด้วยกันสนุกดี ขายคนเดียวมันเหงาอ่ะ ฉันรู้นะว่าเธอมีนัดไลฟ์ขายเสื้อวันที่ห้าใช่ เพิร์ดบอกเหรอจำไม่ได้ละไม่เคยบอก นั่นแหละ Why is it so dark? We want to see your beautiful face. Uh, <laughs> I didn't turn on the light because I I didn't wear any makeup, so that's why. ชอบสันโดษ อ๋อเหรอ เป็น introvert เหรอ ได้แล้วแต่ introvert ก็แล้วแต่ตามสบาย เอาที่เอาที่ชอบที่ชอบ ถ้าไปที่ชอบที่ชอบก็เชิญ แล้วแต่ ขายที่ไหนแล้วขายที่ไหนล่ะ ขายทางช่องไหน เป็นแบบว่าช่องสามหรือช่องเจ็ดหรือว่าเป็นช่องวันหรือว่าเป็นช่องอะไร ช่องทางธรรมชาติไหมหรือว่าช่องอะไร ช่องแคบ หรือว่าช่องไหนเอ่ย เธอให้เปิดไฟเลยเพิร์ดมันเปิดแล้วมันก็มอมแมมไงเพราะว่ามาไม่เฮียวขนจะเข้ามาแล้วมาแล้ววันนี้ด้วยกันเดี๋ยวไปรับเลย เฮ้ย อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะเนี่ย ขนเสื้อผ้ามาแล้วก็มาไลฟ์ด้วยกัน อ่ะแล้ววันที่ห้ากูขายอะไรล่ะทีนี้ <laughs> คือเสื้อผ้าก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะสิ อุ้ยแต่น่าสนใจมากคำว่าเดี๋ยวมารับนี่น่าสนใจมากเลย จริงจังมากจริงปะ มึงขายกี่ตัว คือตอนนี้มีแค่ประมาณหกเจ็ดตัวถ้าขึ้นไปหาเพิ่มอาจจะได้ถึงสิบคิดว่า มึงจะขายกี่ตัวหรือว่าแบบขำๆห้าตัว อุ๊ย คำว่าไปรับนี่น่าสนใจจัง วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านพอดีเลย จริงสองทุ่ม กูถามว่ากี่ตัวไม่ใช่กี่โมง มึงฟังรู้เรื่องไหมนี่ กูถามว่ากี่ตัวค่ะเป็นจำนวนค่ะ ขำๆก็คือปิงกะทำยอดห้าหมื่นห้าพันบาทนะคะคือขำของปิง ขำเราไม่เท่ากัน ถ้าถ้าขายวันนี้แล้ววันที่ห้าขายอะไร ประมาณสิบถึงสิบห้าล้านตัวน้อยมากนะคะถือว่าน้อยมากผิดหวังนะคะกูมีประมาณสิบแปดล้านตัวจริงๆแล้วคือตั้งแต่ว่าจะขายจนถึงเช้า คือขายไปเรื่อยๆสิบแปดล้านตัวนะคะทำไปเล่น มันหลวมเดี๋ยวก่อน กูน่ารักแม่ปิงกูผมสีเทาด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นสีผมธรรมชาตินะก็คือไม่ได้ย้อม เป็นสีนี้เลย เพราะว่ามันแก่แล้วมันก็เริ่มงอกไปเรื่อยๆ ขายถึงเช้าเสียงจะหายไหมทุก เดี๋ยวชมเดี๋ยวชมที่บ้านหาเสื้อรอเลย คืออะไรวะ เดี๋ยวชมที่บ้าน อ๋อหมายถึงว่าเดี๋ยวไปชมสีผมที่บ้านเหรอหาเสื้อรอเลยยังเทายังเทาอยู่ครับแต่ว่าอันนี้มันไฟมันเหลืองๆมันเลยดูมันเหลือง You know even though you're not wearing make any makeup you're still gorgeous. Thank you. เฮ้ยน่าสนใจจังแต่วันที่สิบเอ้ยวันที่ห้าก็จะไม่มีของขายกับเพื่อนนะสิแล้วมึงมาแทรกคิวกูได้ยังไงกูนัดเพื่อนกูไปก่อนแล้วอะ หรือว่าก็ คือจริงๆอะเพิ่งสั่งเสื้อผ้าไปใหม่ตัวหนึ่งเว้ย สั่งเสื้อผ้ามาตัวหนึ่งใช่ปะ สั่งมาเพื่อใส่ ถ่ายคลิปกันเย่ แล้วสรุปใส่ไม่ได้ค่ะ เล็ก ปิงถามว่า <laughs> ปิงไลน์มาว่าเอาจริงไหมกูจริงจังแล้วคนเดียวแม่งเหงาหุย มึงช่วยพิมพ์คุยกับกูใน ดี เอ็ม ไอ จี ได้ไหมคือ iPad กูมันเข้าไลน์ไม่ได้อะเดี๋ยวกูจะตอบมึงใน ดี เอ็ม ไอ จี ด้วย iPad น่ะช่วยพิมพ์มาได้ไหมตอนนี้เลย หุยเดี๋ยวก่อนนะกี่ตัวแล้วกูกลับบ้านยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะขอคิดก่อน ขอคิดก่อนนะ แป๊บนึงนะขอตอบแชทแป๊บนึงนะทุกคน กับ เพื่อนกูเปิดประมูล มึง ขายอย่างไร อ่ะพิมพ์แล้ว ปิ๊กมึงมีชุดใส่วันที่สามยัง กูมีแล้วนะ กูไปสั่งมา ยังไม่มาส่งเลยไม่รู้จะมาทันไหมเนี่ยเพิ่งสั่งไปเมื่อวาน อ้าวไอ้ปิ๊งหายไปแล้วไม่ได้ดูอยู่แล้วคุยกับใครเมื่อกี้เพิ่งพูดกับใครเอ่ยสรุป I'm a rock star I'm a rock star You my life life baby I'm a rock hard ป๊าดวันที่สามมีงานเหรอ ไม่ไม่วันที่สามไปรับปริญญาเพื่อน แล้วคือเราเป็นแบบ mutual friend ไงหมายถึงว่า เรามีเพื่อนร่วมกันทั้งเป็นเพื่อนเพื่อด้วยเพื่อนปิงด้วยอะไรเงี้ย พี่นายสวัสดีครับใช่ก็เลยแบบว่า เป็นเพื่อนเพื่อด้วยเพื่อนปิงด้วยก็เลยแบบเออเดี๋ยวเราจะเข้าไปพร้อมกันอะไรเงี้ยเข้าไปเจอกัน ก็เลยแบบ เถื่อกับว่ามันน่าจะคนเยอะใช่ไหมครับปริญญาเนี่ยก็เลยแบบว่า เออแต่งกายสวยงามมากไหมจะได้แบบว่าหาชุดที่ใส่แล้วมันจึ้งมันอะไรอย่างงี้ ไม่มีอะไร โอ้ยคิดถึงมากเหมือนหายกันไปหลายเดือนจริง
เป็นห่วงกลัวดิ
ทุกคนขออนุญาตตอบแชทปิงสักครู่นะ คือเท่าไหร่ ประมาณ เอาละปิงหาพวกละ ปัจจุบันนางเริ่มหาพวกละ ก็ นั่นมันคนของ ไง รอเพื่อรับปริญญาเนี่ยส่งไม้ตอนหน่อยโยม โอ้ยเห็นพี่นายรับปริญญาแล้ว congratulations นะ I'm a rock star I'm a rock star You're my life life baby I'm a rock hard อืม สิ่งเดียวที่อยากขอเพิ่มคือขอให้น้องนอนไปเลยมีโอกาสนอนไปนี่กำลังนอนอยู่ครับตอนนี้ I'm a rock star I'm a rock star You're my life life baby I'm a rock hard <laughs> ขอบคุณนะเด็กนะดีใจที่เจอนะตัวเอง จ้า อืม ทุกคนถ้าวันนี้เพิร์ด ว้าย ทุกคนเพิร์ทก็ไม่คิดว่าจะไปหาปิงดีไหม Rock stars ทุกคนดูเพิร์ทตอบแชทอยู่เหรอ ทุกคนเพิร์ทจะไปตอบแชทปิงก่อนเผื่อเพิร์ทจะนัดเจอกันวันนี้ เดี๋ยวไว้เราคุยกันใหม่นะทุกคนไว้เจอกัน